สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับครูฝน ห้องเรียนครูฝนกันเช่นเคยนะคะ และในวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยสาระแห่งสีกันนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ชื่อสีต่างๆกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ไปเรียนรู้กับห้องเรียนครูฝนกันได้เลยค่ะ
สัปดาห์หนึ่งมี 7 วัน หรือว่า 7 วันเรียกกันว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์ ก็อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอเข้าใจ ว่ามีสีอะไรบ้างอยู่คู่กันถึง 7 วัน วันอาทิตย์สีแดง วันจันทร์นั้นสีเหลืองช่างสดใส วันอังคารสีชมพู อารมณ์ดียิ่งกว่าวันไหน วันพุธสีเขียวน่าหลงใหล วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์นั้นอยู่กับสีฟ้า วันเสาร์เป็นวันสนุก มีสีม่วงคู่กันนะคะ ก็ครบ 7 วัน 7 สี
สี สีน้ำเงิน สีชมพู สีแดง สีดำ สีเขียว สีเหลือง สีส้ม สีฟ้า สีเทา สีม่วง
เป็นสิ่งที่มีพลัง และสามารถบ่งบอกถึงอารมณ์และความรู้สึกได้ สีแดง ให้ความรู้สึกร้อนแรง กล้าหาญ สีเหลือง ให้ความรู้สึกสว่าง สดใส สีน้ำเงิน ให้ความรู้สึกสงบ สง่างาม สีเขียว ให้ความรู้สึกเย็นสบาย สดชื่น สีส้ม ให้ความรู้สึกร้อน อบอุ่น สีม่วง ให้ความรู้สึกมีเสน่ห์ เร้นลับ สีน้ำตาล ให้ความรู้สึกอบอุ่น เรียบง่าย แข็งแรง สีชมพู ให้ความรู้สึกรัก อ่อนโยน อ่อนหวาน สีขาว ให้ความรู้สึกบริสุทธิ์ สะอาด สีดำ ให้ความรู้สึกมืด ลึกลับ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กับที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อสีและสีต่างๆกันไปแล้วนั้น เด็กๆชอบสีไหนกันบ้างคะ ช่วยบอกครูฝนด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ